จะเป็นยังไงเมื่อคู่สามีภรรยาที่ความรักกำลังระหองระแหงดันถูกรางวัลมูลค่ามหาศาลจึงเริ่มวางแผนหวังฮุบเงินนั่นไว้แต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังตลกร้าย เรื่อง Kill Me If You Dare ถ้ากล้าก็ฆ่าเลย หนังปี 2024 นำแสดงโดยเวโรนิก้า ชองเชสวิต มาเตอุส บานาซิอุก และอันเนสกา เวโรกา หนังเริ่มต้นที่ปีโอเตอร์กำลังขับรถไปด้วย โทรหาแฟนสาวชื่อนาตาเลียไปด้วย แต่โทรศัพท์ของเธอก็ไม่มีสัญญาณทำให้เขาร้อนใจ ทันใดนั้นก็พบรถน้ำมันหมดทำให้เขาเซ็ง ส่วนนาตาเลียเมื่อมาถึงสถานีรถไฟ ขณะจะเดินขึ้นรถไฟ ปีโอเตอร์ก็โทรเข้ามาพอดี แต่เธอก็ไม่ยอมรับสาย เมื่อปีโอเตอร์ขี่รถจักรยานไฟฟ้ามาถึงสถานีรถไฟขณะวิ่งข้ามสะพานลอยก็พบรถไฟออกไปแล้ว แต่ในขณะที่เขากำลังเศร้าอยู่นั้น นาตาเลียที่เปลี่ยนใจวินาทีสุดท้ายก็ขึ้นสะพานลอยมาเจอเขาเข้าพอดี เขาที่เห็นเธอเลยคุกเข่าและบอกมาใช้ชีวิตร่วมกันกับผมนะ เธอจึงหัวเราะออกมาก่อนตอบจนกว่าเราจะตายจากกัน จากนั้นก็เข้าไปสวมกอดกันอย่างมีความสุข 5 ปีผ่านไป ปีโอเตอร์พานาตาเลียมาฉลองวันครบรอบแต่งงาน 5 ปีแต่พอเขายกอาหารมาให้ เธอก็ทำหน้าตาเยเกทำให้เขาสงสัยตัวเองทำอะไรผิด เธอจึงบอกเขาไม่ผิดเรื่องจำวันครบรอบได้ เพียงแต่ไม่คิดว่าจะขี้งก พามาฉลองยังฟู้ดคอร์ทข้างๆออฟฟิศด้วยคูปองอาหารฟรีจากบริษัท พร้อมแซะที่เจ้านายของเขาซึ่งเคยเป็นแฟนเก่าของปีโอเตอร์ไม่ยอมให้ลางาน เขาเลยเปลี่ยนเรื่องเป็นมอบช่อดอกไม้กับของขวัญให้เธอแทนนาตาเลียจึงเซ็งยิ่งกว่าเดิม เพราะเขามอบเตารีดเป็นของขวัญ โดยอ้างเธอบ่นว่าอยากได้ เขาที่เห็นเธอเริ่มโกรธจึงง้อเธอ แล้วพอได้ยินเธอบอกคอยแก้ตัวตอนครบรอบปีที่ 60 ก็ได้ เขาจึงแซวเยี่ยมเลย เพราะตอนนั้นคงผ่อนบ้านหมดพอดี และคงพาเธอไปกระโดดร่มได้ โดยที่ตัวเองไม่กลัวความสูงแล้ว เพราะสมองเสื่อมจนลืมความกลัว นั่นเลยทำให้เธอกลับมายิ้มได้ครับขณะปีโอเตอร์พานาตาเลียไปเล่นม้าหมุน ก็มีป้าคนหนึ่งมาเสนอขายสลากชิงเงินรางวัลราคา 30 สลอตือ เขาที่ถูกใจป้าเลยตัดสินใจซื้อ แต่ก็ต้องยืมเงินเธอ 20 เพราะตัวเองมีเงินไม่พอ รุ่งขึ้นเมื่อนาตาเลียมาทำงานก็โดนเพื่อนสาวหรือผู้ช่วยชื่ออากาตาถาม สามีเซอร์ไพรส์อะไรในวันครบรอบ แต่พอรู้เธอได้เตารีด แถมยังเป็นของลดราคาก็แซวยกใหญ่ สักพักหัวหน้าก็เรียกทั้งคู่เข้าประชุม ซึ่งหัวหน้าก็ทำเป็นชมงานเก่าของทั้งคู่ก่อนจะมอบหมายงานใหม่ให้คือออกแบบโฆษณาข้าวโพดกระป๋องสำหรับครอบครัวทำให้ทั้งคู่รู้สึกแย่ยิ่งรู้พวกผู้ชายได้งานโฆษณาวิสกี้ราคาแพงแถมยังได้ชิมฟรีก็โมโหมากที่หัวหน้าลำเอียงดังนั้นพอจบประชุมอากาตาเลยชวนนาตาเลียไปเปิดคาเฟ่เล็กๆด้วยกันแต่พอโดนถามถึงเงินเก็บก็ถอนหายใจแล้วเลิกคุยกันเรื่องนี้ ด้านปิโอเตอร์เมื่อโดนเพื่อนซี้ชื่อลูคัสยืมเงินไปออกอัลบั้มโดยที่ขี้งกกับไม่ค่อยมีเงินจึงปฏิเสธแต่ลูคัสก็ยังคงตือดีที่แฟนเก่าหรือเจ้านายสาวเรียกไปคุยพอดีเลยมีโอกาสปลีกตัวออกไป ส่วนที่หล่อนเรียกมาคุยก็เพราะบริษัทกำลังสูญเงินก้อนใหญ่กับลูกค้าประกันคนสำคัญดังนั้นเลยจะให้เขามาเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ประกันภัยตัวใหม่ทำให้เขาหนักใจเพราะงานเพิ่มขึ้นแถมยังอดโบนัสปีนี้อีกส่วนแฟนเก่าก็ไม่ลืมมอบของขวัญครบรอบให้เขาซึ่งก็คือทำประกันอุบัติเหตุให้นาตาเลียแบบฟรีๆแต่สัญญาจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีลายเซ็นของนาตาเลียครับเมื่อปีโอเตอร์กับนาตาเลียกลับมาถึงบ้านก็เจอเพื่อนบ้านชื่อบ็อกดันมาตามตื้อเรื่องให้ซื้อตู้เซฟที่หมอนั่นขายโดยอ้างบ้านรอบๆมีตู้เซฟกันหมดแต่เขาก็ปฏิเสธหมอนั่นเลยอวดความรวยของตัวเองอยู่พักใหญ่ก่อนจะเดินหนีไปด้านนาตาเลียเธอบ่นอิจฉาความรวยของบ็อกดันให้ปีโอเตอร์ฟังเขาที่กำลังวุ่นกับงานเลยแซวสงสัยต้องไปขายตู้เซฟไว้หนวดกับใส่โรเล็กปลอมบ้างทำให้เธอขำเพราะตัวเองคงต้องไปทำนมเหมือนกับแฟนบ็อกดันด้วยหลังนาตาเลียอาบน้ำเสร็จก็ลื่นพรมที่เปียกและพอปีโอเตอร์ยังไม่ซ่อมปลั๊กไฟจึงเดินมาบ่นเขาที่ผ่านมา3 เดือนแล้วแต่ยังไม่ยอมซ่อมทันใดนั้นแฟนเก่าของเขาก็โทรมาทำให้เธอโมโหเข้าไปใหญ่เพราะเจ้านายที่ไหนกันโทรมาหาดึกๆดื่นๆดังนั้นจึงไล่เขาไปนอนที่โซฟาตกดึกนาตาเลียก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงตะโกนของปีโอเตอร์แล้วพอเห็นเขาพูดไม่ได้แถมปากเบี้ยวตอนยิ้มก็นึกว่าเป็นสโตรกเลยจะรีบปฐมพยาบาลแต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่เธอจึงนึกว่าเขาหัวใจวายแทนเลยให้กำลังใจเขาว่าเธอรักเขามากสักพักเขาก็รวบรวมแรงพูดออกมาว่าเราถูกรางวัลทำให้เธอดีใจเพราะนึกว่าถูกแค่ 5,000 แต่พอรู้ถูกรางวัล5 ล้านก็มีอาการไม่ต่างจากเขาเมื่อครู่จากนั้นก็ไปเปิดไวน์ฉลองร่วมกัน รุ่งเช้าขณะนาตาเลียกำลังฝันหวานว่าได้ไปเที่ยวและกำลังเต้นรำอย่างมีความสุขปีโอเตอร์ก็โทรมาขัดจังหวะว่าจะนำเงินไปซื้อกองทุนส่วนที่เหลือซื้ออพาร์ตเมนต์ใหม่ เธอเลยบอกว่าเขาคิดผิดเพราะตอนนี้ควรคิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนมากกว่าและถ้าจะลงทุนก็ควรทำคาเฟ่เหมือนที่เธอฝันไว้ แต่เขาก็แย้งเพราะคาเฟ่มีความเสี่ยงสูงสุดท้ายเธอที่เห็นคุยกันคงไม่รู้เรื่องจึงแกล้งทำเป็นไม่มีสัญญาณก่อนจะตัดสายทิ้ง ด้านนาตาเลียเธอปฏิเสธจะทำงานโฆษณาข้าวโพดกระป๋องกับหัวหน้าสาเหตุเพราะเขาชอบโยนงานห่วยๆมาให้เธอกับอากาตาซึ่งอากาตาก็เห็นด้วยแต่พอเธอด่าหัวหน้าว่าชอบเหยียดเพศเพราะคิดว่าเธอกับอากาตาโง่กว่าพวกผู้ชายกับขอลาออกจากงานก็ตกใจมากเนื่องจากหล่อนต้องตกงานไปด้วยนั่นเอง ขณะอากาตากำลังเครียดเรื่องตกงานและหางานใหม่นาตาเลียก็บอกเราจะเปิดคาเฟ่ด้วยกันเพื่อนเลยย้ำถึงเงินในบัญชีธนาคารเธอที่เห็นเพื่อนเครียดจึงบอกเรื่องตัวเองถูกรางวัลซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยเพราะเคยถูกตอนเด็กๆเหมือนกันแต่พอรู้เธอถูกรางวัล5 ล้านเพื่อนก็ตกใจทว่าพอนึกถึงความขี้งกของปีโอเตอร์ก็นิ่งไปเธอจึงปลอบไม่ต้องกลัวเพราะสลากใบนั้นเธอออกเงินเยอะกว่า หลังนาตาเลียกับอากาตากลับจากช้อปปิ้งก็พบตึกที่อยากเช่าทำคาเฟ่มีคนเช่าตัดหน้านาตาเลียที่เจอเจ้าของห้องพอดีจึงต่อรองว่าพร้อมโอนเงินมัดจำกับค่าเช่าล่วงหน้า3 เดือนรวมถึงจะจ่ายค่าเช่ามากกว่าคนเช่าล่าสุดด้วยสุดท้ายเจ้าของเลยเปลี่ยนให้เธอเป็นผู้เช่าแทนส่วนปีโอเตอร์ก็กำลังบ่นนาตาเลียกับลูคัสเนื่องจากพอมีเงินก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแต่เพื่อนก็ไม่ได้สนใจฟังเพราะกำลังตกใจที่เขาถูกเงินรางวัล5 ล้านมากกว่าเมื่อนาตาเลียกลับมาถึงบ้านก็พบปีโอเตอร์เบิกเงินทั้งหมดมาแล้วเพราะคิดว่าปลอดภัยกว่าแต่พอโดนถามจะนำเงินไปเก็บไว้ที่ไหนก็คิดหนักสุดท้ายเลยซื้อตู้เซฟจากบ็อกดันเพื่อเก็บเงินซึ่งหลังจากบ็อกดันให้กุญแจคนละดอกกับทั้งคู่ก็อธิบายการเปิดตู้เซฟต้องไขกุญแจ2ดอกพร้อมกันโดยไม่ลืมแซวปีโอเตอร์ให้ระวังไว้เพราะเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครเนื่องจากทำให้เจ้าสาวใจดีเปลี่ยนเป็นฆาตกรใจเหี้ยมได้ หลังทั้งคู่นำเงินเข้าตู้เซฟปีโอเตอร์ก็บอกซ่อมปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วเพื่อหวังเอาใจนาตาเลียแต่พอเธอไปเช็คไฟก็ช็อตเธอทันทีรุ่งขึ้นนาตาเลียที่มาทานข้าวกับอากาตาก็เล่าให้ฟังว่าปีโอเตอร์ทำตัวดีขึ้นแต่พอเล่าเรื่องเขาซ่อมปลั๊กไฟเอาใจเธอจนเธอถูกไฟช็อตโดยหวังให้เพื่อนขำแต่เพื่อนกลับทำท่าตกใจและเดาเขาคงเริ่มปฏิบัติการกำจัดเธอเพื่อหวังฮุบเงินทั้งหมดคนเดียวแต่เธอก็ไม่เชื่อว่าเขาจะคิดอย่างนั้นแม้จะเห็นปีโอเตอร์กับแฟนเก่ากำลังเดินเข้าร้านอาหารเดียวกันกับทั้งคู่เธอก็แก้ตัวแทนว่านั่นเป็นเจ้านายด้านอากาตาด้วยที่ไม่เชื่อใจปีโอเตอร์เลยแอบนำโทรศัพท์ไปอัดเสียงสนทนาของเขากับแฟนเก่า ซึ่งขณะคุยกันเรื่องสำคัญเชฟก็ดันมาวุ่นวายแถมยังมาทำน้ำหกใส่โทรศัพท์หล่อนอีกนาตาเลียเห็นอย่างนั้นเลยทำทีเป็นเข้าไปทักทั้งคู่เพื่อแอบหยิบโทรศัพท์ให้เพื่อนก่อนที่ทั้งคู่จะรู้ตัวแล้วก็ขอตัวกลับไปครับเมื่ออากาตากลับมาถึงห้องพักของตัวเองก็เปิดเสียงบันทึกให้นาตาเลียฟังซึ่งปีโอเตอร์ก็พูดถึงการเริ่มต้นบทใหม่แล้วพอแฟนเก่าทักเรื่องเขายังมีภาระอยู่เขาก็ไม่สนใจเพราะอีกไม่นานก็จะกลายเป็นอดีตนั่นจึงทำให้เพื่อนมั่นใจว่าเขากำลังวางแผนกำจัดนาตาเลียแล้วกลับไปคบกับแฟนเก่าเป็นแน่ ซึ่งนาตาเลียก็พยายามแย้งว่าทั้งคู่อาจคุยกันถึงเรื่องงานอยู่ก็เป็นได้ ทว่าพอเพื่อนพูดทิ้งท้ายถ้ารื้อบ้านดูต้องเจอหลักฐานแน่นอนก็เริ่มไม่แน่ใจ ดังนั้นพอกลับมาถึงบ้านก็รื้อค้นทุกซอกทุกมุมจนไปเจอประกันชีวิตที่แฟนเก่ามอบเป็นของขวัญให้กับปีโอเตอร์เธอเลยนึกว่าเขาเป็นคนทำให้ยิ่งเห็นเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์3 ล้านก็เริ่มเชื่อในสิ่งที่อากาตาพูดครับตกดึกขณะปีโอเตอร์ลงมาดื่มน้ำก็เป็นเวลาเดียวกับที่นาตาเลียแอบโทรศัพท์หาอากาตาในห้องน้ำเพื่อบอกเจอประกันชีวิตที่ปีโอเตอร์ทำให้เธอทำให้เพื่อนตกใจดังนั้นเลยแนะนำให้คิดนำหน้าเขา1ก้าวซึ่งนาตาเลียก็ไม่เข้าใจเลยถามต้องกำจัดเขาตอนหลับใช่ไหมนั่นจึงทำให้ปีโอเตอร์ที่กำลังดื่มน้ำตกใจเพราะได้ยินเข้าพอดีด้านนาตาเลียเธอหยิบมีดมาวางไว้ใต้หมอนเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินแต่ก็เผลอหลับไปแล้วขณะพลิกตัวมีเจ้ากรรมก็หล่นลงพื้นซึ่งก็เป็นจังหวะที่ปีโอเตอร์เข้าห้องนอนพอดีดังนั้นพอเห็นมีดก็ตกใจปนสงสัยเธอพกมีดเข้ามาในห้องนอนทำไมกันรุ่งเช้าเมื่อนาตาเลียตื่นก็พบปีโอเตอร์ออกไปทำงานแล้วสักพักก็เพิ่งรู้ตัวว่ามีดใต้หมอนหายไปแถมพอไปดูที่ครัวก็ไม่มีส่วนปีโอเตอร์เขาไปปรึกษาลูคัสเรื่องพฤติกรรมประหลาดๆของนาตาเลียเมื่อคืนซึ่งเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อว่าเธอจะกำจัดเขาเพื่อหวังฮุบเงินเพียงคนเดียวต่างจากลูคัสที่มองนาตาเลียกำลังวางแผนกำจัดเขาอยู่สักพักแฟนเก่าก็เข้ามาขัดจังหวะเพื่อบอกให้เขาไปคุยกับลูกค้ารายใหม่พร้อมมอบบัตรกำนัลของโรงแรมเซนซัสสปาให้ลูคัสเห็นอย่างนั้นก็บอกคิดแผนดีๆได้แล้ว เมื่อนาตาเลียกลับมาบ้านก็พบปีโอเตอร์ทำอาหารให้ทานทำให้เธอแปลกใจแล้วสักพักก็เริ่มระแวงเพราะเห็นเขาใช้มีดได้อย่างช่ำชองกับเสิร์ฟไวน์ให้เธอส่วนตัวเองดื่มเบียร์ยิ่งเห็นถังใส่สารกำจัดศัตรูพืชวางอยู่ใกล้ๆก็หวาดระแวงยิ่งกว่าเดิมดังนั้นจึงไม่กล้ากินดื่มอะไรทางที่ปีโอเตอร์ทำให้ทั้งหมดก็เพื่อเอาใจเธอต่างหาก ด้านปีโอเตอร์เมื่อเห็นนาตาเลียยังคงทำท่าทางแปลกๆก็ใช้แผนขั้นสุดท้ายคือมอบบัตรกำนัลให้นั่นเลยทำให้เธอคลายกังวลและเดาที่ปีโอเตอร์ทำก็เพื่อเอาใจเธอแต่พอเล่าเรื่องนี้ให้อากาตาฟังหล่อนก็มองว่าเขาเจ้าเล่ห์มากและคงจะกำจัดเธอทิ้งที่โรงแรมโดยทำให้ดูเหมือนอุบัติเหตุเนื่องจากในสปามักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆและก็บ่นเรื่องเธอไม่ค่อยทันคนดังนั้นจึงเสนอตัวไปช่วยเธอที่โรงแรมเพียงแต่เธอต้องออกค่าใช้จ่ายให้ก่อนเพราะตอนนี้ไม่มีเงินส่วนปีโอเตอร์ก่อนจะเข้านอนก็พบนาตาเลียเดินไปหยิบถังใส่สารกำจัดศัตรูพืชขึ้นมาดมก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆกับพฤติกรรมของเธอ รุ่งเช้าขณะปีโอเตอร์ขนของขึ้นรถบ็อกดันก็เข้ามาแซวที่เพิ่งเคยเห็นทั้งคู่ออกไปเที่ยวส่วนนาตาเลียก็ขอขับรถเองทำให้เขารู้สึกแปลกๆเพราะเธอไม่ชอบขับรถอีกอย่างก็ขับรถห่วยด้วยแต่เธอก็ยืนกรานขอขับเองซึ่งระหว่างทางก็เกือบเกิดอุบัติเหตุเข้าเขาจึงเผลอบ่นจะฆ่าเขาหรือยังไงกันเธอจึงพูดเบาๆเขานั่นแหละที่คิดงานเมื่อทั้งคู่มาถึงโรงแรมจากที่ระแวงกันตลอดทางแต่พอได้เห็นห้องสวีทก็เปลี่ยนไปตะลึงกับความสวยงามแล้วก็กลับมารักกันครู่หนึ่งจนไกด์หนุ่มเข้ามาในห้องเพราะที่พิเศษที่ปีโอเตอร์ซื้อมีทริปเดินป่ารวมอยู่ด้วยนั่นจึงทำให้เขาไม่ค่อยพอใจเพราะนาตาเลียจ้องมองกล้ามแน่นๆของไกด์หนุ่มไม่วางตาส่วนเธอก็ถามเขาเพื่อความแน่ใจจะเดินป่าแน่เหรอเพราะแพ้แมลงซึ่งเขาก็ยืนยันจะเข้าร่วมทริปเดินป่าเพราะไม่อยากเสียเงินไปฟรีๆด้านลูคัสที่ตามมาด้วยพอรู้ปีโอเตอร์จะเข้าร่วมทริปเดินป่าก็เดานี่คงเป็นแผนของนาตาเลียทว่าเขาก็แก้ตัวแทนว่านาตาเลียไม่รู้เรื่องทริปนี้แต่ลูคัสก็มองเธอคงเช็คโปรแกรมมาก่อนแล้วเป็นแน่ส่วนอากาตาพอได้ยินนาตาเลียแก้ตัวแทนปีโอเตอร์ว่าไม่ได้ตั้งใจจองทริปเดินป่าก็มองเธอไม่ทันคนอีกแล้วและเดาปีโอเตอร์คงเป็นคนจองเพราะสุดท้ายเขาก็ไม่ยกเลิกแม้ปากจะบอกเกลียดการเดินป่ามากนะก็ตามด้านอากาตากับลูคัสด้วยที่ว่างก็ไปหาอะไรดื่มที่บาร์ซึ่งพอเขาเห็นเธอก็ถูกใจทันทีดังนั้นเลยขึ้นไปร้องเพลงที่แต่งสดๆให้เธอฟังซึ่งเขาก็ร้องได้ห่วยมากเพราะจริงๆเป็นนักกีฬาแต่อยากผันตัวมาเป็นนักร้องทว่านั้นกลับทำให้เธอประทับใจสุดท้ายเลยตกหลุมรักกันและมีอะไรอะไรกันครับรุ่งขึ้นขณะนาตาเลียกับปีโอเตอร์ไปเดินป่าระหว่างนั่งพักฟังไกด์หนุ่มเตือนถึงอันตรายต่างๆในป่ารวมกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเขาก็เก็บเบอร์รี่ป่าให้เธอทานทันใดนั้นไกด์ก็ปัดมันทิ้งเพราะนั่นคือเบลลาดอนน่าพืชมีพิษซึ่งมีหน้าตาคล้ายๆเบอร์รี่นั่นจึงทำให้เธอระแวงเขายิ่งกว่าเดิมหลังเดินป่าไปได้สักพักไก่ก็ชวนทุกคนปีนผาซึ่งจะให้ไต่เป็นคู่โดยคนที่อยู่ด้านล่างจะคอยดูให้คนข้างบนซึ่งกิจกรรมนี้จะสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันนาตาเลียเลยใช้กิจกรรมนี้ลองใจปีโอเตอร์ครับด้านปีโอเตอร์กับนาตาเลียทั้งคู่ปีนเขาและ support กันได้อย่างเข้าขาแต่สักพักลูคัสก็ส่งเสียงเรียกเขาทำให้เขาไม่มีสมาธิไปชั่วครู่ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นาตาเลียขวาหินพลาดจนตกลงมาดีที่ไกด์ช่วยเธอเอาไว้ได้ทันแล้วภาพก็ตัดมาที่ปีโอเตอร์บ่นลูคัสยกใหญ่เพราะเกือบทำให้นาตาเลียไม่รอดอีกอย่างเธอก็ไม่ได้คิดร้ายกับเขาด้วยแต่พอโดนลูคัสแย้งก็เริ่มลังเลเพราะเธอเซาซีชวนเขากระโดดร่มทั้งที่รู้เขากลัวความสูงดังนั้นลูคัสจึงวางแผนตลบหลังโดยให้เขาชวนเธอไปดินเนอร์หลอกให้เธอดื่มจนเมาไม้เอาแบบเดินแทบไม่ไหวแล้วระหว่างนั้นลูคัสจะแอบย่องเข้าไปในห้องของเขาบีบโลชั่นไว้บนพื้นห้องน้ำเยอะๆเธอจะได้ประสบอุบัติเหตุเองส่วนอากาตาก็กำลังวางแผนกำจัดปีโอเตอร์กับนาตาเลีย ซึ่งพอหล่อนรู้เขาแพ้อัลมอนด์ก็นึกแผนขึ้นมาได้โดยจะให้เธอสั่งพาสต้ามาทานตอนดินเนอร์ส่วนหล่อนก็จะทำทีเป็นไปคุยกับพ่อครัวแล้วใส่อัลมอนด์สไลด์ลงไปในพาสต้าแทนกระเทียมสไลด์ที่หน้าตาคล้ายๆกันแต่นาตาเลียก็แย้งว่าปิโอเตอร์พกอะดรีนาลีนมาด้วยหล่อนจึงแนะถ้าไม่ฉีดให้ก็จบเมื่อนาตาเลียกับปิโอเตอร์มาทานดินเนอร์เขาก็เซ้าซี้ให้เธอดื่มเหล้าส่วนเธอก็เซ้าซี้ให้เขาสั่งพาสต้าสุดท้ายเธอจึงยอมดื่มและเขาก็ยอมสั่งพาสต้าตามที่เธอแนะนำส่วนอากาตาก็กำลังใช้เสน่ห์หวานพ่อครัวแต่ก็ผิดแผนเพราะมารู้ภายหลังว่าหมอนั่นเป็นแค่พนักงานล้างจานส่วนลูคัสก็แอบย่องเข้าไปในห้องของปิโอเตอร์ตามแผนด้านนาตาเลียเธอที่ไม่รู้จานไหนใส่อัลมอนด์สไลด์เลยป้อนพาสต้าจานตัวเองให้ปิโอเตอร์ทานด้วยสักพักเขาก็ไอและหน้าแดงขึ้นมาซึ่งทีแรกเธอก็ทำเป็นนิ่งแต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวเลยจะฉีดอะดรีนาลีนเพื่อช่วยเขาทว่าเขาก็ห้ามไว้เพราะแค่อาหารติดคอเฉยๆระหว่างทั้งคู่เดินกลับห้องพักอากาตาก็มาส่งเสียงเรียกนาตาเลียเธอเลยอ้างจะไปขอน้ำแข็งแล้วให้เขาล่วงหน้าไปก่อนซึ่งพอเธอได้คุยกับอากาตาก็บ่นยกใหญ่ที่ผิดแผนหล่อนจึงรีบขอโทษแต่ก็บอกเตรียมแผนสำรองไว้แล้วคือลงทะเบียนให้ทั้งคู่กระโดดร่มวันพรุ่งนี้และก่อนกระโดดหล่อนจะไปตัดสายร่มของเขาก่อนไล่ให้นาตาเลียไปพักผ่อนเพราะเมาจนคุยแทบไม่รู้เรื่องขณะนาตาเลียเดินกลับห้องพักก็ไปเจอปิโอเตอร์กำลังคุยอยู่กับลูคัสซึ่งเขาก็เสนอให้ยกเลิกแผนการทั้งหมดเพราะวันนี้ตอนอาหารติดคอนาตาเลียรีบพุ่งมาช่วยเขาเพราะคิดว่าแพ้อาหารลูคัสเลยแย้งแต่ถ้าเขาไม่แพ้อาหารแล้วเธอช่วยเขาก็ไม่รอดเพราะอะดรีนาลีนอยู่ดีนั่นเลยทำให้ปิโอเตอร์ลังเลแล้วก็จะทำตามแผนของลูคัสตามเดิมโดยไม่รู้เลยว่านาตาเลียแอบฟังอยู่ดังนั้นจึงโทรไปเล่าให้อากาตาฟังอากาตาที่รู้แล้วว่าลูคัสเป็นใครเลยอาสาจะล้วงแผนการทั้งหมดจากลูคัสเองเมื่อนาตาเลียกลับมาห้องก่อนจะเข้าห้องน้ำปีโอเตอร์ที่นึกขึ้นได้ว่าลูคัสบีบโลชั่นไว้เลยห้ามเธอพร้อมขอเข้าห้องน้ำก่อนนั่นจึงทำให้เขาลื่นเสื้อเองดีที่ไม่เป็นอะไรมากส่วนอากาตาเมื่อใช้เสน่ห์ยั่วยวนลูคัสก็ได้รู้ลูคัสจะลงมือวันพรุ่งนี้ที่ห้องอบซาวน่าดังนั้นเลยส่งข้อความบอกเรื่องนี้กับนาตาเลียทำให้พอรุ่งเช้าเมื่อปีโอเตอร์กำลังอ้ำอึ้งอึ้งจะชวนนาตาเลียไปห้องอบซาวน่าเธอก็ตอบตกลงทันทีทำให้เขาตกใจจึงรีบแอบส่งข้อความไปบอกลูคัสว่ายกเลิกแผนการหลังนาตาเลียกับปีโอเตอร์อบซาวน่ากันอยู่พักใหญ่ก่อนลูคัสจะทำตามแผนเธอก็ขอตัวออกไปข้างนอกสักครู่แต่จริงๆคือไปนั่งทำใจอยู่ในห้องพักอากาตาเห็นอย่างนั้นเลยเข้าไปปลอบเธอแต่สุดท้ายด้วยที่เธอรักปีโอเตอร์จริงๆเลยเปลี่ยนใจไปช่วยเขาทว่าก็ไม่พบเขาอยู่ในห้องอบซาวน่าเนื่องจากลูคัสช่วยเขาเอาไว้ได้ทัน ซึ่งปีโอเตอร์ก็บ่นลูคัสยกใหญ่เพราะส่งข้อความไปบอกแล้วให้ยกเลิกแผนแต่ลูคัสไม่ยอมไปเปิดดูข้อความในเวลานี้นาตาเลียกับปีโอเตอร์เริ่มกลับมาเชื่อใจกันอีกครั้งเนื่องจากขณะทั้งคู่อยู่ที่บาร์ไกด์หนุ่มกับนักท่องเที่ยวสาวก็มาคุยด้วยเขาเลยเล่าเรื่องราวความรักของตัวเองให้ไกด์ฟังนักท่องเที่ยวสาวที่ทำงานอยู่คลินิกเสริมความงามก็เกิดอิจฉานาตาเลียจึงติเธอนู่นนี่นั่นและแนะนำให้ทำจมูกก็เสริมหน้าอก ปีโอเตอร์จึงพูดปกป้องว่านาตาเลียไม่เห็นจะต้องเสริมอะไรเลยและไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาขี้งกแต่แค่เขาชอบเธอที่เป็นแบบนี้เป็นตัวของเธอเองสวยงามและเป็นธรรมชาติส่วนเธอก็รีบเสริมเขาไม่ได้ขี้งกแค่ใช้เงินเป็นเธอถึงได้รักเขาจากนั้นก็จูบโชว์ขณะนาตาเลียกับปีโอเตอร์มาเดินเล่นเขาก็ขอโทษเธอที่ทำตัวโง่ๆตลอดทริปซึ่งเธอก็ขอโทษเขาเช่นกันทันใดนั้นเธอก็หันไปเห็นกระท่อมให้เช่ากลางป่าซึ่งเธอก็ชื่นชอบมันมากส่วนอากาตากับลูคัสเมื่อมองกลับไปถึงสิ่งที่ทั้งคู่ทำกับนาตาเลียและปีโอเตอร์ก็รู้สึกแย่ดังนั้นเลยเลิกวางแผนแล้วหันมามีความสุขกับทริปนี้ด้วยกันรุ่งขึ้นขณะปีโอเตอร์ออกไปหยิบอาหารเช้าทาง reception ก็โทรมาบอกนาตาเลียเรื่องเขาจองกระท่อมทำให้เธอรู้สึกดีกับเขามากขึ้นกว่าเดิมแต่พอได้เห็นข้อความที่แฟนเก่าส่งมาว่าอย่าลืมแผนของเรานะเราลงเรือลำเดียวกันแล้วก็ตกใจและเสียใจมากส่วนอากาตากับลูคัสทั้งคู่เดินขึ้นมาชมวิวบนภูเขาด้วยกันแต่ขณะนั่งพักเขาก็ชวนเธอกินใบเซอร์เรลแถวๆนั้นเหมือนสมัยยังเด็กโดยไม่รู้เลยนั่นเป็นใบลำโพงที่มีพิษมึนเมาต่างหากส่วนปีโอเตอร์เมื่อนำอาหารกลับมาที่ห้องก็พบนาตาเลียเก็บข้าวของหนีไปแล้วพร้อมกับทิ้งข้อความไว้ว่าเงินทั้งหมดเป็นของพวกเขาเธอไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นและฝากทักทายแฟนเก่าด้วยทำให้เขางุนงงว่าเธอหมายถึงอะไรจนได้ไปเห็นข้อความที่แฟนเก่าส่งมาขณะปีโอเตอร์กำลังเช็คเอาท์ไกด์หนุ่มก็เข้ามาทักพร้อมให้เห็นเขาที่ลานบินเนื่องจากจองกระโดดร่มเอาไว้ซึ่งเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ลงทว่าพอโดนไกด์แซะเขาไม่ชอบอะไรสักอย่างที่นาตาเลียชอบเขาก็โมโหจึงตอบตกลงจะไปกระโดดร่มครับด้านนาตาเลียขณะนั่งรอรถเมล์ก็พบแฟนเก่าขับรถผ่านมาพอดี หล่อนที่เห็นเธอนั่งร้องไห้เลยเข้ามาทักนั่นจึงทำให้เธอโกรธเพราะแยกกับปีโอเตอร์ไม่ทันไรหล่อนก็รีบมาหาเขาทันทีจากนั้นก็ไปนอนประชดหน้ารถเพื่อให้หล่อนชนเพราะแถวนี้ไม่มีพยานจะได้ไม่ไปเกะกะกับความรักของทั้งคู่พร้อมกับพูดต่อว่าแฟนเก่าซึ่งแฟนเก่าก็งุนงงเพราะไม่รู้เธอพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่แต่พอได้ยินเธอพูดถึงเรื่องหล่อนกับปีโอเตอร์จะไปเดทกันที่กระท่อมก็เริ่มจับต้นชนปลายได้เลยระเบิดหัวเราะออกมาเนื่องจากที่มาหาปีโอเตอร์เพราะเขาส่งข้อความมาขอลาออกเพื่อจะได้ใช้เวลากับเธอมากขึ้นทั้งที่กำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่ด้วยกันและที่มาก็เพื่อมาตื้อให้เขาอย่าลาออกต่างหากนั่นจึงทำให้นาตาเลียเพิ่งรู้ว่าเข้าใจสามีผิดไป เมื่อปีโอเตอร์กับไกด์หนุ่มมาถึงลานบินเขาก็เกิดกลัวขึ้นมาแต่ระหว่างไกด์สวมชุดให้เขาก็กลัวเสียหน้าเลยบอกตัวเองไม่ได้กลัวการกระโดดร่มไกด์จึงยิ้มพร้อมบอกเดี๋ยวเราจะพุ่งตัวลงมายังพื้นโลกด้วยความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่กลัวจากนั้นก็กอดเขาเพื่อปลอบใจ ส่วนนาตาเลียกับแฟนเก่าเมื่อมาถึงโรงแรมแล้วรู้ปีโอเตอร์อยู่ลานบินเธอก็ตกใจมากเพราะอากาตาตัดสายล่มไว้ทั้งคู่จึงรีบไปที่ลานบินเพื่อห้ามปีโอเตอร์แต่ก็ไม่ทันทำให้เธอเสียใจมากหลังปีโอเตอร์กระโดดร่มกับไกด์เสร็จก็สะใจสุดๆทันใดนั้นเขาก็พบนาตาเลียมาหาทำให้เขาดีใจที่เธอกลับมาส่วนเธอก็ดีใจเช่นกันที่เขายังมีชีวิตอยู่จึงจูบกันอย่างดูดดื่มจนไกด์แซวถ้าโดดร่มเก่งเหมือนจูบก็คงดี ขณะนาตาเลียกับปีโอเตอร์กอดกันยังมีความสุขในกระท่อมจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยลุกขึ้นไปดูซึ่งก็พบเป็นลูคัสกับอากาตาที่ยังคงมึนเมาด้วยฤทธิ์ใบลำโพงมาหากลางดึกทำให้ทั้งคู่งุนงงว่าเพื่อนๆมาทำอะไร ทันใดนั้นลูคัสกับอากาตาก็ตรงเข้ามาทำร้ายทั้งคู่เพราะต้องการเงินทั้งคู่เลยหนีขึ้นห้องแต่ก็โดนไล่ล่ามาติดๆจึงพยายามสู้กลับแบบตามมีตามเกิดทว่าจังหวะที่ลูคัสพุ่งเข้ามาทำร้ายปีโอเตอร์ก็พลาดตกระเบียงไป อากาตาที่โมโหจึงพุ่งเข้ามาทำร้ายปีโอเตอร์นาตาเลียที่เห็นเขาจะโดนทำร้ายจึงเข้าไปช่วยจนพลัดตกจากระเบียงดีที่คว้าไม้เอาไว้ได้เขาเห็นอย่างนั้นจึงรีบไปช่วยเธอซึ่งสุดท้ายก็ช่วยเธอเอาไว้ได้ส่วนอากาตาก็ตกระเบียงตามลูคัสไปครับต่อมาเมื่อนาตาเลียกับปีโอเตอร์กลับมาถึงบ้านก็พบทุกคนในหมู่บ้านกำลังวุ่นวายเนื่องจากทุกคนโดนยกเค้าโดยฝีมือบ็อกดันซึ่งทั้งคู่ก็ไม่รอดโดนขโมยเงินไปเช่นกันทำให้ทั้งคู่เสียใจมากด้านนาตาเลียกับปีโอเตอร์ทั้งคู่ตัดสินใจไปเยี่ยมลูคัสกับอากาตาซึ่งเพื่อนๆก็รีบขอโทษโดยอ้างที่ทำแย่ๆลงไปเป็นเพราะฤทธิ์ใบลำโพงและพร้อมชดใช้เรื่องที่เกิดขึ้นอีกอย่างอากาตาก็ไม่ได้ตัดสายร่มของปีโอเตอร์ด้วยซึ่งทั้งคู่ก็เข้าใจดีแต่ก็อดที่จะโมโหไม่ได้ดังนั้นเลยปรับเตียงคนไข้เพื่อแกล้งทั้งคู่ครับและภาพก็ตัดมาที่นาตาเลียกับปีโอเตอร์ได้มาฉลองครบรอบแต่งงานครั้งที่ 6 ยังร้านคาเฟ่มินแอนด์ไอซิ่งของทั้งคู่ซึ่งดูเหมือนตอนนี้เธอกำลังจะตั้งท้องอยู่โดยเชฟของร้านคือลูคัสและพนักงานเสิร์ฟคืออากาตาซึ่งแน่นอนที่เพื่อนๆทำงานให้โดยไม่ได้รับค่าแรงเพื่อชดใช้ความผิดก่อนจบขณะนาตาเลียกับปีโอเตอร์เดินผ่านม้าหมุนป้าคนเดิมก็มาเสนอขายสลากซึ่งรางวัลมากกว่าเดิมทำให้ทั้งคู่ขำก่อนรีบปฏิเสธแล้วบอกเราไม่อยากให้คนอื่นมาเจอแบบเรา สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของคู่สามีภรรยาที่ความรักกำลังระหองระแหง แต่วันหนึ่งดันถูกรางวัลมูลค่า 5 ล้านทำให้ทั้งคู่ระแวงกัน เพราะกลัวอีกฝั่งจะฮุบเงินไว้เพียงคนเดียว ยิ่งโดนเพื่อนซี้ของแต่ละฝ่ายยุยง ต่างฝ่ายเลยต่างวางแผนกำจัดกันทว่าสุดท้ายความรักก็สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ รวมถึงทั้งคู่ก็ได้กลับมารักกัน ซึ่งดูเหมือนจะรักกันมากกว่าเดิมเสียด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Kill Me If You Dare หนังได้คะแนนจาก IMDb 4.3 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ